สวัสดีครับวันนี้นะครับช่องมอนนมไรนะครับก็ เป็นอีกหนึ่ง EP แล้วกันนะฮะสำหรับหลวงพ่อพัฒน์นะครับก็ผมมีทั้งหมด4เหรียญนะฮะวันนี้เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะฮะก็เป็นของหลวงพ่อพัฒน์นะฮะรุ่นที่พี่ป๋องจัดสร้างนะครับ มีหมด4เหรียญก็เอา ราคาแบบไม่แพงนะฮะจริงๆรุ่นนี้จริงๆถึงรอบผมว่าแพงพอๆกับเจริญพรบนล่างของหลวงพ่อพัฒน์เลยนะฮะตอนนี้เจริญพรบนเนี่ยขึ้นโอ้โหเนื้อทองแดงเนี่ยติด 8-9 พันไปแล้วนะฮะ เป็นหมื่นก็มีนะฮะ คือแบบแรงมากๆเลยนะฮะ อ่ะเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยผมว่าเป็นอีกหนึ่งบล็อกแล้วเป็นอีกหนึ่งรุ่นผมว่าในอนาคตคือต้องแพงแน่ ถ้าเทียบกับหลวงพ่อรวยนะฮะจริงๆทุกรุ่นราคาจะเท่าๆกันนะฮะเหมือนหลวงพ่อรวยเลยนะครับแต่หลวงพ่อรวยเนี่ยเหรียญเลื่อนแพงมากนะฮะไตรมาสอะไรก็จะ drop ลงมานะครับเจริญพรก็ยัง drop นะจริงๆเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยข้าราชการหรือ คนที่ทำงานสายเกี่ยวกับพวก <coughs> เลื่อนยศอะไรเงี้ยคืออยากได้ตำแหน่งใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่า เหรียญเลื่อนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะ ที่ผมว่าราคาไม่ตกแน่นอนแล้วก็ชื่อชั้นดีมากๆผมมี4เหรียญเนี่ยก็จะมีพิมพ์ไหนบ้างมี2พิมพ์นะฮะมีพิมพ์กลมและพิมพ์เสมานะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าวันนี้ นี่เนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองแดงผิวรุ้ง ผมรีวิวให้ดูก่อนนะฮะ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมเปิด หลังจากนี้นะฮะ นี่ดูความสวยงามก่อนรุ่นนี้สวยงามมากเซียนวิ่งเต็มเหรียญเหรียญหนานะครับมีงานหน้ากากแบบสวยๆนะครับนี่ เป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันผมว่านะมีความสวยงามมากนี่จมูกโด่งๆเลย นี่เซียนนี่คือวิ่งสวยมาก นี่พระราชมงคล วัชราจารย์นะฮะฉายาหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยพัดยศนี่คือใหญ่มากแล้วก็เหรียญสวยนะฮะ ตัวเลข7294นะฮะเหรียญนี้ ข้างหลังจะเขียนอายุยืนนะฮะ ทุกอย่างต้องคมนะแบบนี้นะเนี่ย เซียนวิ่งเลยนะครับนี่ เหรียญเก๊นี่มีแล้วนะฮะ ใครที่อยากได้เหรียญแท้ๆก็ ปิดกับทางผมได้เลยนะฮะใครสนใจวัตถุมงคลนะฮะกดที่ไลน์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เอาไปเก็บสักเหรียญ2เหรียญไม่เป็นไรนะฮะผมว่าราคาที่ผมเปิดมาเนี่ยถูกมากอ่ะองค์นี้นะใครสนใจแรกๆแรงๆเนี่ยโห750เหรียญหนึ่งนะ750นะฮะประมาณนี้นะไม่ต่ำกว่า700นะลุ้นหนึ่งนะครับ ย้อนวันๆดูได้เลยนะฮะคนที่เล่นรุ่นนี้นะฮะ ราคาก็จะมีตกบ้างตามกระแสนะฮะเดี๋ยวก็ถึงรอบเดี๋ยวก็กลับไปเหมือน อาจจะมากกว่าเดิมอีก1เท่าก็ได้นะจาก750ก็เป็น 1,500 2,000 นะฮะ เนี่ยเหรียญสวยๆอย่างเงี้ยเนี่ย เนื้ออัลปาก้าแบบเปี้ยๆเลยนะครับ ใครสนใจนะฮะองค์นี้เอา350 บาทนะครับสำหรับเสมาเลื่อนยศนะฮะ350 บาท <coughs> ผมรวมส่งให้ด้วยนะฮะ ราคารวมส่ง อันนี้ราคารวมส่งนะ เอาแบบ แค่350คือรวมส่งอ่ะ <laughs> เหรียญไข่นะฮะเหรียญกลมนะฮะนี่ก็จะเป็นแบบนี้ลงยาจีวรนะฮะ เป็นเนื้อฝาบาทลงยาถ้าเป็นเนี่ยหน้าเดียวกับเจริญพรบนล่างเลยนะครับหน้าเดียวกันจมูกโด่งๆ แต่เหรียญเลื่อนเนี่ยสวยมาก ถ้าลงยาในเจริญพรแบบนี้โอ้โหหลายตังค์นะโอ้โหเลขสวยด้วย18690นะฮะโอ้โหนี่สวยมากแล้วก็ต่อโค้ดพัดยศเนี่ย2นี่ พัดยศนะครับสวยมากสวยมาก ด้านหลังจะเป็นพัดยศใหญ่ไม่เหมือนเสมานะฮะ นี่ พัดยศใหญ่นะฮะ นี่ สวยเลย เอาไว้ห้อยใช้นี่คือแบบเท่ๆอ่ะ เอาราคาเท่ากันนะ350 บาทรวมส่งแล้วกันเนาะเหรียญกลมเหรียญกลมเนี่ยนิยมนะจริงแล้ว นะครับ เหรียญกลมนี่ห้อยแล้วสวยเลยแต่จริงๆเสมาน่ะ ผมว่าเสมาก็สวย เสมาทรงคล้ายๆวัดหนังนะ คล้ายๆคล้ายๆ นี่โอ้เหมือนกันเลยอัมบาก้าหน้ากากทองแดงผิวรุ้งนะฮะ จมูกโด่งนะฮะจมูกโด่ง นี่ จมูกโด่งนะครับ สวยสวยบอกเลยว่าสวยโอ้ไม่ชัด ต้องแกะออก ใจก็ไม่ค่อยอยากแกะนะฮะ โดนมือบ่อยๆไม่ค่อยดี เผื่อใครเอาไปใช้จะได้แบบว่าพระสวยอะไรเงี้ยนะ เก็บสภาพสวยๆนะอย่างเงี้ยนะ นี่จมูกโด่งๆเลยนะฮะ นี่ เหรียญนี่หนาใหญ่ราคาแรกๆนะ700ขึ้นน่ะ 700-800ขึ้นนะฮะสำหรับเหรียญเลื่อนยศนะฮะจริงๆราคาควรจะวิ่งนะเลขสวยนะฮะ26261นะฮะ เลขเบิ้ลนะฮะ 26261เลขสวยเลขสวย เหรียญนี่มีความคมนะต้องบอกนะครับเหรียญมีความคมมากเนี่ยคมมาก จับก็ต้องระวังนะเหมือนมีดเลยเหมือนมีดโกนเลย เนี่ยสวยมากพระนี่โอ้โหรุ่นนี้ทำได้สุดยอดจริงๆนะ ผมว่าสวยกว่าไตรมาสนะ <coughs> ไตรมาสหลวงพ่อพัดอะ ของพี่ป๋องเหมือนกันแต่ว่ารุ่นนี้จะ ด้วยด้านหลังมีพัดยศผมว่าก็ยังคลาสสิกมากๆราคาเท่ากันนะฮะเมื่อกี้ก็350รวมส่ง อีกองค์หนึ่งฝาบาทหน้ากากทองแดงนะครับ เหรียญกลมนะฮะ ฝาบาทหน้ากากทองแดง นี่ จมูกโด่งๆสภาพพระก็เดิมๆนะ เดิมๆนะครับไม่มีรอยนิ้วมือนะครับไม่มีรอยนิ้วมือ องค์นี้มีนิดนึงผิวกระจกนะครับผิวกระจก เลข33504นะฮะ พัดยศใหญ่อันนี้พัดยศใหญ่อันนี้ ใครได้พัดยศใหญ่นี่คือแบบใหญ่โตนะฮะ ยศนี่ใหญ่โตแน่นอนนี่เอาไปส่องนะครับถ้าใครแบบเฮ้ยอยากได้เหรียญแท้ๆราคาไม่แพงแล้วแท้ด้วยเอาไปส่องเผื่อได้เผื่อเราไปจับของเก๊มาโหเสียใจเลยนะฮะนี่ องค์นี้จะเป็นบล็อกแบบ สายฝนแบบวิ่งรอบนะฮะนี่ ก็ไปดูเอานะฮะผมว่ามีเสน่ห์นะพระหลวงพ่อพัดมีเสน่ห์มากนะครับเป็นบล็อกสมัยใหม่ที่มีความคมชัดแล้วก็มาตรฐานเลยโรงงานของพี่ป๋องเนี่ย นะครับ นี่ สวยองค์นี้ก็สวยนะ ราคาเท่ากันนะฮะ350 บาทรวมส่งนี่ถูกมากๆแล้วกดมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ใครสนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อพัดก็ติดต่อมาที่ ไลน์ใต้คลิปนะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับฝากติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ